สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ็มจะชวนเพื่อนๆมาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เอ็มซื้อจากมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็วันนี้ คุณแฟนอยู่บ้านนะคะ แก แกไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้หยุดนะคะ มี plan จะไปตีกอล์ฟกันวันนี้ แต่ว่าเขา cancel หมดเลยนะคะ เพราะว่าหิมะมันตกไง เลยไปเล่น ตีกอล์ฟไม่ได้ ไปตีกอล์ฟไม่ได้ก็เลย พากันออกไปซื้อ กับคงกับข้าว แล้วก็เอมีแอบไป ซื้อของขวัญให้แกด้วย วันเกิดแกวันที่สิบสี่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็อยู่บ้านก็ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ ก็ลูกๆก็กลับบ้านไปบ้านแม่เขาไปแล้วก็อยู่กันสองคนตายายค่ะ อยู่สองตายายก็ อ่าวันนี้ก็ นี่แหละค่ะ อาหารกลางวันง่ายๆค่ะ แบบว่า ไม่หนักนะคะ อาหารกลางวันแบบว่า แบบ snack อะค่ะ เพื่อนๆ กินแบบ snack เอานะคะ แบบ เพราะว่าคุณแฟนแก ชอบทาน อาหารเย็นทีเดียวเลยอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงวันแกก็ จะทานเป็นพวกแซนด์วิช พวก snack พวก แบบของเบาๆนะคะเพื่อนๆ ก็นี่แหละค่ะ เอ็มก็ ถ่ายมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะเอาเข้าตู้อบก่อนนะคะ อบสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันช่วง อ่า เอ็มเอาออกจากตู้อบแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็อาหารกลางวันก็มีอ่า กุ้งชุบแป้งนะคะ อบเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีผลไม้ตามหลังนะคะ ก็สตรอเบอรี่นะคะ สองแพ็คค่ะ แบบจุกๆไปเลย ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็ อ่าเป็นอาหารกลางวันนะคะ แบบว่าทานแบบเบาๆไปก่อนนะคะ ช่วงตอนเย็นก็ อ่าวันนี้เมนูอาหารเย็นก็ปลาแซลมอนนะคะ ทานกับพวก ผักนะคะ นึ่งผักนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็ อ่าแต่ละวันก็จะมีอ่ารายการอาหาร อ่า เอาไว้เลยนะคะว่าเราจะทานอะไรกันนะคะก็ นี่แหละค่ะก็กิจวัตรประจำวันก็ ไม่ต่างกันจากทุกบ้านนะคะก็คล้ายๆกันนะคะก็มีแผนเอาไว้ว่าจะทานอะไรกันอย่างนี้นะคะก็ ช่วงวันก็ เบาๆนะคะทานผลไม้เยอะๆแล้วก็ ช่วงตอนเย็นก็ผลไม้ผักนะคะก็ไม่ต้องหนักมากนะคะอาหาร ก็ ค่ะก็ ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็นี่แหละค่ะ ก็ อาหาร กลางวัน มี กุ้งชุบชุบแป้งทอดแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะล้างปากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูช่วงตอนที่เอ็มเอา กุ้งออกจากตู้อบแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ก็ จากซูเปอร์มาร์เก็ตก็เอ็มไม่ทราบว่ามันจะอร่อยอย่างที่เราทำทานเองหรือเปล่านะคะเพราะว่าเอ็มก็ทำไม่ไม่เป็นนะคะกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ก็ ซื้อมาแล้วก็เอาเข้าตู้อบเลยค่ะเอามาอุ่นนะคะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ก็ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เอาไปเข้าตู้อบแล้วนะคะก็กรอบเหลืองน่าทานทีเดียวเลยนะคะก็ ค่ะหน้าตาก็ขนาดนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอมจะเอา ไปจัดจานแล้วก็ ไป ทานด้วยกันกับคุณแฟนนะคะแกคอยทานอาหารกลางวันนะคะ แกคอยทานอาหารกลางวันนะคะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวเอมไปจัดจานแล้วก็ไปนั่งทานด้วยกันกับคุณแฟนนะคะเดี๋ยว ค่อยมาชมคลิปต่อไปนะคะว่าเอมจะทำอะไรหรือจะลงคลิปอะไรให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันตอนต่อไปนะคะก็ ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่กดติดตามและให้กำลังใจนะคะก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ